ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับผมหมาบ้านใครเป็นยังไงไม่รู้นี่หมาบ้านผม นี่ดูสภาพมัน วันๆไม่ทำอะไรครับ รอเข้าห้องอย่างเดียว <laughs> ดูนะเดี๋ยวผมเดินไปกัน อะไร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  <laughs> จะเข้าห้องอย่างเดียวลักกี้ ค่าแอร์ไม่ยอมจ่ายนะมึงอ่ะ <laughs> จะเข้าห้องอย่างเดียว โอ้ยดูครับ แต่ก็สงสารมันอยู่แหละมันร้อนจริงทุกคน ร้อนมากเอาเอา นี่นี่ไปแล้วไปแล้วดูทำท่าเปิดประตูกันทำท่าเปิดประตูกัน ท่าเปิดประตูกันเข้ามากัน นี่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  <laughs> แล้วก็จะมานอน นี่นี่ตามสไตล์เขานี่ <laughs> นี่ครับ สภาพดูสภาพดิ <laughs> มันร้อนใช่ไหมลักกี้